โอ้โห อือหือเกียเอ้ย
ลดทีละสิบ
โอ้โห
ทีเดียวตาย
ขึ้นมา ขึ้นมาไม่ทันใช่ไหม
ทีเดียวตาย โอ้โห มันใช่เหรอเนี่ย ฮะ ใช้แค่ชุดทองแดงสู้กับ Stone Golem นี่ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่ เกียร์เดี๋ยวพี่เอา เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย
Building โค
เฮ้ย หมาป่าจะฆ่าเราถอยก่อน เฮ้ยอย่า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 
มาร์กจุดเรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ตายได้ มาร์กจุดแล้ว
วิ่งไปทันอยู่มั้ง
ฮู้
โอ้
ภายในวิ ยี่สิบห้า
โอ้โอ้โอ้
วิต้องวิ่งถึงที่
โอ้โอ้เลือดเหลือเจ็ด ว้าย อีหมาเวนเอ้ย
จะกลับไปเอาเอาเลสก่อนไหมกลับไปเอาเลสก่อนไหม
นั่นน่ะ
ผมมีเลสอยู่แล้วอะ เหลือแค่แบบนั่งรอให้เลือดรีเจนก็โอเคแล้ว
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อได้
มีข้างบนอีกตัวนึงนะ
เออ
แล้วก็มีเด็กเด็กอีกตัวหนึ่งข้างบน
โอ้ได้มากเอาวะ
เออมีใครสักคนครับเก็บตัวนี้หน่อยไข่มังกร
นี่เหรอนี่มันก้อนหิน
ตรงผมตรงผม นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ไข่มังกร
ไหนวะ
แต่ว่าหนักนะหนักสองร้อยนะ
ได้
ถือไม่ได้หรอก สองร้อย เนี่ย
ใช่ถือแล้วแบบ
ตัวต้องโล่ง
ตัวโล่งมากอ่ะใช่
ไข่มังกรมาทำอะไรได้บ้าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ไข่มังกร
เดี๋ยวนะ โยนโคทิ้ง ไม่ได้อะ
โอ้โหต้องโยนทิ้งหลายอย่างเลย
โยนไม้อะ ไฟวูด
เออ
ของ ของผมเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว ขาดอีกนิดหน่อย ไอเนี่ยมีก้อนแดงเนี่ยคาตัวอยู่เนี่ย อะ ได้แล้วไข่มังกรพี่
เฮ้ยโยนทิ้งตรงเนี้ย อ่ะ
อะ ผมถือได้แล้วไข่มังกร เอาไปทำอะไรไข่มังกร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เป็นแร่นี่ อะ ไปไหนต่อว่ามา
ขวัญอยู่ไหน
นี่ครับ มีเด็กอยู่ข้างบนแล้วก็โกเลมอีกตัวหนึ่ง เนี่ยข้างบนนี่แร่เพียบเลย
แร่ silver
silver เพียบจริง เฮ้ยมัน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 ตามพี่ทอมอยู่ โอ้โหเฮีย
สลัดผัก เกียร์บล็อกได้ใช่ป่ะ
ได้บล็อกได้
โอ้ตายครับผมผมตายแล้ว
อ้าว
ผมรอรอ stamina regen แป๊บ
ขวัญเป็นศพไปแล้วว่ะ
ใช่ใช่
ตีทำไมมันค้างอ่ะขอเคลียร์ระวังกันบล็อกบล็อกบล็อก
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
สู้อย่างมีอารยธรรม
บล็อกได้บล็อกได้บล็อกได้
หืม
เรียบร้อย บรรลุ
โอเคผมกำลังขึ้นไปนะครับ
วุ้งวิ่งวุ้งวิ่งวุ้งวิ่งเต็มไปหมดเลยว่ะ ครับ และแล้วเราก็เจอแร่ silver ที่เสียไปหลายชีวิต เฮ้ย ไวเวิร์นไวเวิร์น
เด็กเด็กเด็ก
เอาเด็ก
เด็กแพ้มังกรเอ้ย ธนูไฟอะ
พิษได้ไหม ลวก
ไม่มีธนูไฟครับ เฮ้ยไมค์ตัวเปล่าข้างหลัง
อ้าว โอ้ตายยิงกันเก่งเหลือเกิน
ลมหนาวมาบ้านใหญ่เฉย มาสิครับ มันเอาไปทำอะไรได้มั้งเนี่ย วัตถุดิบวัตถุดิบตัวมันเนี่ย
ก็ยากันหนาวได้มั้งคิดว่าไอเนี่ยไอ หรือไอ้ธนูฟรอสไงธนูน้ำแข็งไง
อาจจะต้องใช้ในอนาคต
ก็ถ้าเราเจอสัตว์ประหลาดที่เป็นไฟอาจจะต้องใช้อะ ไอตัวที่มันพ่นไฟใส่พี่
เฮ้ย เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ ฟลอส อุ้ย อะไรพังอ่ะเฮีย
กำแพงบ้านพัง
รอมันออกมา
ลูกธนูหมด ลูกธนูหมดแล้ว
ฟอสเลยกู ปิ้ว โอ้ยเลือดเหลือสิบเอ็ด
โควิน is gone ไปแล้ว
ต้องเคลียร์ก่อน
บ้านเนี่ยพี่ต้องซ่อมนะพี่ถือค้อนแล้วทำ
ว้า
repair ไว้
แตก
เดือดร้อยสามเอ็ดไม่น่าจะชกผมทีเดียวตายแล้วแหละ
อ่าก็ต้องระวัง ใครมาแล้ว
แน่นั่นศพเรานี่หว่า ศพอันเนี้ยน่าจะมียาแก้หนาวอยู่
เปิด โอ้
ไป
มันเป็นโกเลมแขนนี่นี่เกียร์ แขนเฮ้ยกันได้ใช่ป่ะ
ใช่
เป็นโกเลมแขนแหลมอะ
มา
ที่ไม่เรียบว่ะ
โอ้ยกระตุก
โอ้
ล็อกเว้ย
บันมันแพ้บันว่ะ
ล็อกเว้ย ล็อกเว้ย อ้าวเฮ้ยคราวนี้อย่าหนีดิเฮ้ยคราวก่อนทุบคนทีเดียวตายไปไหนได้ข่าว
ได้ข่าว
regen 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 stamina โชะบล็อกเว้ย บล็อกเว้ย ตีเข้าที่ไหนเรา นี่ไงนี่ไง แตกสิ โอ้คิดตันตกเต็มเลย ไหนดูสิ มันเฝ้าหินรูนอะไรไว้ หินนี้ถูกตั้งโดยฉันเอง แอสทริด
อืม
สี่เจ็ดปีแล้วใน valheim สถานที่แห่งนี้ น่าจะหมายถึงโอดินนะ All Father เนี่ย อ๋อ ก็คือจงปราบไอ้พวกบอสทั้งหลายนั่นแหละนะ แล้วก็เอาหัวเขามันไปห้อยซะ
อืม
แล้วฉันจะมาหา แล้วฉันจะมาหา
ว้าว
ก็แปลว่าถ้าเราสามารถปราบบอสครบห้าตัวได้ โอดีนจะมาเหรอ โอดีนจะมาทำอะไรไม่รู้นะ
มารับเรากลับไปหวัน วิวสวย สรุปมันไม่มี silver
และแล้วเราก็สามารถ จัดการกับโกเลมได้ แล้วเราก็ตามหาหมาป่า
เราต้องไปตามหา silver กับหมาป่า อ้าว สงสัยเจอ แรกแล้วเรา แต่อย่าเพิ่งขุด
มีหินรูนอยู่นะพี่
ตรงไหน ในนี้เหรอ
เนี่ยหิน หินรูนบอกว่า
ไม่ใช่เห็นรูนแผนที่เหรอ
เจ้าคนที่กำลังอ่านแผ่นศิลานี้อยู่จงระวัง ไวเวิร์น ไวเวิร์นที่ดี หนึ่งเดียว ที่เก่าแก่โบราณ ถือกำเนิดขึ้นมาจากร่างกายของยักษ์อีเมีย
ไวเวิร์นเหรอ
โอเคพี่
หืม
<laughs> ไข่เด็ก เอาไว้เรียกบอส <laughs>
ไข่เนี่ยนะ
อืม
เราด้วย
ยาขึ้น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 
อย่า โอ้โอ้โอ้ลดความลดความลดความ
เอา เอาของผมรถจะอยู่ดี พี่เอาขึ้นได้ไหมเนี่ย
อย่าสจะมาเม
<laughs> ฝีมือฝีมือฝีมือ
อย่า เอาไอ้เหี้ยกดผิด ลำบากแท้
โอเคพร้อมนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันโร roller coaster ป่ะ
ใช่ ตายแน่ครับนี่เขาบอก
ไปเฮ้ยไหล อืม มีขุดมีขุดกูว่าไม่ไหวหรอกรถดันตัวเองร่วงไปก่อน ไปแล้
ยา
วไปแล้วเมื่อกี้ โอ้ย
ยัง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 ไว้
เอาเราต้องไปทางไหนอะ บ้านเราอยู่นู่น
ลงเขา ลงเขาทางนี้พี่อือ
อือ
หวังว่าเราคงจะไม่เจออะไรขวางทางนะพี่
มีศิลาด้วย
มีศิลาแลงด้วยลองไปอ่านดูไหม
เสียงอะไรวะหลอนๆนะเนี่ย
หมาป่าไงล่ะพี่
ว้าย ทิ้งรถ
เออแตก
<laughs> ไม่ทำไมเกียร์ทิ้งพี่
<laughs> ทิ้งรถไม่ทัน
เว้ยเว้ย มาปากกระตูด เอาดิ ฉลาดกว่ามึงแหละเอาดิ <laughs> ไม่โดนวะ เอาไวเวิร์นมาอีก ไอ้ไม่ใช่ เด็ก จะมาตอนนี้ไม่ได้นะเด็ก
พี่ ถ้ามีหมาป่าอีกตัวพี่สู้ไหวไหม
ไหว พี่บนหลังคา มันตายหมดแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งพี่ อ้า อย่ากัด อย่ากัด อย่ากัด
<laughs> มานี่
<laughs>
มานี่ อย่ามายุ่งกับเกียร์ เฮ้ย ตามีหน้าหมด เฮ้ย มัน เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันเรียกเพื่อน ชีวิตทำไมมัน
โอเค
ลำบากงี้วะ
มา
แล้วมีกล่อง โอ้ มีของ
โอเค ไปต่อยัง
โอเค รถเรายังไม่ได้พังมาก โอ้โห รถพี่พังหน่อยหนึ่งคว่ำมา ไป เฮ้ย อะไรร่วงอย่างงี้แก
มัน
เคี้ยวเคี้ยวไป
ฮะ
พี่โชคดีมีบ้านตรงนี้กระโดดขึ้นหลังคา
ไหนๆก็มาแล้วพี่ ขออ่านไอ้เจ้าศิลาแลงนั่นแป๊บได้ไหม
ไปอ่านดีไป เราเคยอ่านหรือยังอันนี้ ฟึบ
จงหยุดแล้วฟังเจ้าผู้เดินทาง สถานที่ที่สูงที่สุดใน valheim The air is thin มันคือมันมีปะมันมีอากาศที่เบาบางอ่ะฮะ
โอ้เหนื่อยง่าย
จากที่ Cat Sound from Other Place The Ring of Battle on Midgard The Roar of Peace in Valhalla or the หา
จุดเชื่อมระหว่างโลก
สสถานที่ที่สูงที่สุดของที่นี่
ข้างบนนู้นสิ เกียร์ ใช่ปะ
มั้ง เอาไว้เดี๋ยวเราต้องไปลองดูบนยอดเขานะพี่นะ
โอเค มันต้องมีเบาะแสอยู่บนยอดเขาแน่นอน
เออ
แต่ตอนนี้เราต้องลงไปข้างล่างให้ได้ก่อน
เอาละ
ในที่สุด เราก็เข็นรถมาถึงบ้านกันได้แล้ว โดยจอบที่เรามี
อืออือมาเข้าที่
อย่า เยี่ยม โอ้ย
กระดึบ
นี่นะ เรากำลัง กำลังสำรวจหาบอส ซึ่งไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเลยอะ โอ้โหโดนเฮียตายนะ ธนูช่วยก่อนธนูยิงก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยสตาร์ทแล้ว
เรียบร้อย
เออ
Stone Golem อย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่มันจุดที่เรามายืนกันเมื่อกี้ในขวัญ
ไหนลองดูสิ
ใช่เหรอพี่
ใช่แต่เราก็ลงไปรับท่านเกียร์ไง
เออ เออว่ะ แล้วจะไปตรงไหนต่อ
นู่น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 มีตังไปต่อไหม นั่นสูงกว่าตรงนี้อีกนะ
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
เออ
เออว่ะพี่ กระเด็นเลยเว้ย เป็นยังไงมีลุ้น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 
รูนโอ้โหดีใจเจอรูน
เจอแล้ว เจอรูนแล้ว
รูนรูนรูน
เออโอ้โหอยู่ตรงนู้นนะพี่
โอ้อยู่ตรงนี้
มอสเกอร์
อ๋ออยู่ไม่ไกล
นี่เอง ไม่ไกลเท่าไหร่ มันชื่อตัวอะไรอะ
มอสเกอร์
มอนเตอร์
เอาผมว่านะ
อ๋อ
กลับดีกว่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีปราสาทใหญ่ข้างหน้าอีกอันหนึ่งอะ
กลับแล้วไป ไปไปไป
ไปสำรวจหน่อยไหม
แล้วตรงไหนพี่พิงอ๋อตรงนู้นเหรอไปดิปะ มาถึงนี่แล้ว
เออมาถึงนี่แล้วเอาให้มันสุดหน่อย เจอรูนแล้ววันนี้สบายใจ
หมาไม่เห็น
เหม็นไม่ห่าง
เออโอ้โหหมาหมาข้างใน นี่เหรอ
เฮ้ยมามาเอาไม่ใช่
ปราสาทอะไรวะเนี่ยโอ้โหน่าน่าสร้างมากเลย
ข้างบนมีหีบด้วยแหละ ตาฝาดมันไม่ใช่หีบ
นี่ครับหีบของจริงอยู่นี่ ข้างบนสุดๆเลย
โอ้ข้างนั้นเป็นเออเดี๋ยวนะ มันต้องข้ามทะเลปะเนี่ย
ครับเลยผมว่านะพี่ไปเอาเรือใหญ่ดีกว่า ออกเรือใหญ่ดีกว่าพี่
ต้องข้ามจริงหรือเปล่าไปสำรวจก่อนไหม
นี่ไงทะเลนี่ไงพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ทางนู้นนู่น
ฝั่งขวาเหรอ
นี่หันหลังดิ
หันหลังแล้ว
น่ะที่ปิงไว้น่ะ
ไกลมากเลยนะพี่
เออป่ะมันไม่ไกลหรอกนะ
ผมว่านะพี่ไปเอาประตูวับเอาประตูวับอะ
ไปเอาเรือ จะถึงที่อยู่ของบอสแล้วตื่นเต้นจัง แต่เนี้ยเราต้องเอาไข่มาถูกป่ะ
ใช่แล้วเราจะขน บ้านหลัง
ก็ต้องรอท่านขวัญนั่นแหละเฮ้ย
เราอาจจะหาแถวนี้ก็ได้ปะ
อาจจะหาได้นะ ทำไมมันเดินไม่ขึ้นวะ
ลองไหม ขึ้นนะ
โอ้ ตรงนี้เหรอ ไม่น่าใช่นั่นไง นั่นไง
เจอ
ดูทมินทมินไงไม่รู้เนาะ สามใบโอเกียใช่ปะ
ใช่เลย
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ หนึ่ง สอง สาม สามใบปะ
ใช่ครับ
แล้วนี้อ่ะ e offer อ๋อ ต้อง ต้องเอาไข่มาสามใบก่อนแล้วค่อยกดตัว e ตรงนี้ป่ะ ถูกป่ะ
ใช่ สามใบเลยเหรอ
อ๋อ เอาละ ทำประตูวับไปทำนั่นแหละ มีบ้านอยู่เห็นปะ เกียร์ตั้งไอ้นี่เลย
ไปไหน
ตั้ง workbench เลย เกียร์เอาเก้าอี้ตรงนี้ออกไปเนี่ย
<laughs> อ่ะมีอะไรบ้าง
สะดวกสบาย โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แหละเรา <laughs> ถึงบอสแล้วนี่ เดี๋ยวมาต่อตอนลุยบอสรอขวัญ